สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าเปลี่ยนล้อใหม่ยางใหม่นะคะ เป็นใบพัดนะคะ อาร์ ที เอส นะคะ ขอบ สิบแปด นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ แลกเทิร์นล้อเดิมได้เลยนะคะ นี่ สามารถแวะมาได้มาดูสินค้าได้ที่ร้านสัญญาการยาง ปากทางฮ่องฮี อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ วันนี้ขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดอุดรธานีนะคะ ที่แวะมาอุดหนุนอ่าตั้งแต่เช้าเลย นี่ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ เฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลย สงกรานต์ปีนี้นะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เดินทางปลอดภัยเฮงๆรวยๆค่ะเปลี่ยนจากล้อเดิมนะคะ ล้อแชมป์นะคะ มาเสริมหล่อเป็นใบพัดขอบ สิบแปด สวยๆนะคะ สวยมากๆเข้ากับรถเลย Fortuner นะคะ นี่สวยมากๆเลยค่ะแวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะสงกรานต์นี้ทางร้านไม่ได้หยุดนะคะ บริการลูกค้าทุกๆท่านนะคะ แวะมาได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ลูกค้า มาจากอุดรธานีนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลย คันนี้ลูกค้าจะเปลี่ยนล้อเดิม นี่ อืม ค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านที่แวะมาอุดหนุนนะคะ ค่ะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะ สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ ค่ะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ บ๊ายบายค่ะ